โดนแก้วสองกูนี่ลิ้นพลันเลย ไหนกูขอดูหน้าคนมาส่งเหล้าแก้วสองกันเลย โอเค ห้าโมงเย็นมึงไม่ต้องมาหากูแล้วนะ กูหลับแน่แล้ว โอเค เอาแสดงข้างล่างเยอะไปแล้ว ต้องกราบขออภัยโชเฟอร์คันแถบขวานิดนึงครับผมเสียงอาจจะดังสักนิดนึงนะ พี่บอกนี่พี่ยังเปิดได้ที่เลย เอาทีนี้มาให้โชเฟอร์ทั้งแถวขวาเลย เอาเซ็น อันนี้ไม่ได้โชว์แล้วแต่อยากจะเปิดครับผม พังช่างแม่งมันไม่ใช่ของกู โอเคเลิก